ดับเบิลยู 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 S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านพบเจอกันเป็นประจำในช่องตำนานพุทธคุณแห่งนี้ ผมอาจารย์ชาติ ราชครูมาพบมาเจอกับท่านเพื่อที่จะแนะนำสุดยอดวัตถุมงคลซึ่งผมพินิจพิจารณาแล้วเห็นว่าดีจริงขลังจริง จึงนำมาแนะนำให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันครับ ในวันนี้ในครั้งนี้เรามารู้จักตะกรุดซึ่งเป็นตะกรุดสุดวิเศษเป็นตะกรุดสุดขลัง อีกตำรับอีกวิชาหนึ่งของพระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญ ที่ท่านสร้างท่านทำเอาไว้ในขณะที่ท่านครองวัดบางกุฎีทอง ตะกรุดที่ว่าเป็นตะกรุดสุดขลังจริงๆครับสร้างเพียงแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้าดอกเท่านั้นชื่อว่าตะกรุดมหาราชน้อยอ้าวชื่อตะกรุดมหาราชน้อยนะครับตะกรุดนี้มีความเข้มขลังมีความศักดิ์สิทธิ์มากอ้าวเข้าเรื่องนะตะกรุดมหาราชน้อยเนี่ยพระพุทธคุณจะคล้ายกับตะกรุดมหาราชใหญ่แต่จะเด่นในเรื่องการเสริมดวงชะตา ลูกศิษย์ยุคแรกๆรู้ดีว่าตะกรุดของหลวงพ่อชำนาญนั้นดีขนาดไหนท่านตั้งใจสร้างเพื่อให้ลูกศิษย์ได้มีของดีเอาไปใช้พุทธคุณครบเรียกได้ว่าท่านตั้งจิตอธิษฐานให้ดีแล้วใครนำไปใช้ก็เห็นผลดีตามนั้นใครทำการค้าการขายก็ให้เอาตะกรุดตะกรุดนี่ก็คือตะกรุดมหาราชน้อยเนี่ยนะครับจุ่มลงไปในน้ำทำเป็นน้ำมนต์ประพรมสินค้าก็ได้หรือจะใช้จีบสาวก็ได้เออเขียนอย่างนี้จริงๆนะเขาเขาเขียนอย่างนี้จริงๆนะนี่ใครทำการค้าการขายให้เอาตะกรุดจุ่มลงไปในน้ำประพรมสินค้าก็ได้หรือจะใช้จีบสาวก็ได้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ติดต่อราชการก็ได้ตะกรุดของหลวงพ่อชำนาญมหาราชน้อยนี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวตะกรุดนี้ผู้รู้หลักไสยเวทจะหมายปองกันมากลูกศิษย์หลวงพ่อหลายคนรอตะกรุดมหาราชน้อยนี้เพราะว่าตะกรุดนี้สร้างยากแล้วก็มีกลเม็ดวิธีการเสกวิธีการทำก็ยากเรียกได้ว่าไม่แตกต่างกับตะกรุดมหาจักรพรรดิตราธิราชอันโด่งดังของหลวงพ่อชำนาญเลยเชียวนะแต่ตะกรุดมหาราชน้อยเนี่ยแหมต้องบอกกับคุณผู้ฟังจริงๆว่าจะเน้นทางด้านเมตตามากกว่าตะกรุดมหาราชน้อยเนี่ยนะครับท่านว่าชายหรือหญิงได้เอาไว้ จะเป็นใหญ่เหนือเขาทั้งหมดนี่เขาว่าอย่างนี้นะชายหรือหญิงได้เอาไว้จะเป็นใหญ่เหนือเขาทั้งหมด เป็นที่รักของท้าวพระยา เทวดาและมนุษย์ทั้งโลก เป็นของวิเศษใช้ได้สารพัดโอ้โหเดี๋ยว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  เป็นที่รักของท้าวพระยาเทวาและมนุษย์ทั้งโลกโอ้โหไม่ต้องถึงทั้งโลกไม่ต้องถึงทั้งโลกแล้วครับเออเป็นที่รักแก่คนที่เรารักนี่แหละครับคนที่อยู่ด้วยกับเราเนี่ยโอ้โหผมว่าดีที่สุดแล้วนะเขาว่าเป็นที่รักของท้าวพญาเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเออเอาเป็นมนุษย์ทั้งหลายดีกว่านะเออไม่ต้องทั้งโลกอะนะ หลวงพ่อท่านลงตะกรุดดอกนี้คือตะกรุดมหาราชน้อยเนี่ยนะครับ ด้วยแผ่นตะกั่ว ลงเป็นยันมอนม้วนด้วยบทหิรัญยักษ์ ม้วนแผ่นดินนี่บทเออการทำตะกรุดนี่นะผมพูดนอกเรื่องนิดนึงพออ่านถึงตรงนี้นะ การเสกคือการทำตะกรุดเนี่ยนะครับครูบาอาจารย์ในยุคก่อนยุคเก่าเนี่ยท่านจะบอกก็ดีไม่บอกก็ได้นะแต่ล้วนแล้วแต่เป็นเนื้อแท้ด้วยกันทั้งนั้นว่า เสกแผ่นนี่เสกแผ่นตะกรุดแผ่นตะกั่วเนี่ยแผ่นทองแดงแผ่นทองแผ่นทองเหลืองแผ่นยันเป็นเงินเป็น ทองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ครูบาอาจารย์ผู้รู้สรรพวิชาจะปัดซะก่อนนะจะเสกแผ่นซะก่อนนะเขาเรียกว่าปัดคือไอ้สิ่งไม่ดีที่อยู่กับ แผ่นโลหะเนี่ย ท่านจะเสกให้ดีถ้าไม่ดีท่านจะปัดออกก่อนนะการทำตะกรุดแบบเนี้ยหลวงพ่อทรงวัดสาราดินก็ทำแบบเนี้ยคือเสกแผ่นแรกตะกรุดตะกั่วอ่ะขอประทานโทษพูดกับลิ้นพันคือแผ่นโลหะเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกั่วทองแดงทองเหลืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ท่านจะเสกครั้งแรกคือเสกหนุน หนุนธาตุในโลหะแล้วก็เสก ปัด เรียกว่าปัดสิ่งไม่ดีออกไปแล้วก็ให้มีความดีให้มีความเข้มขลังพอที่จะรองรับพระยัน ในตำรับตำราต่างๆได้นี่ผมพูดให้ฟังนะครูบาอาจารย์ยุคก่อนยุคเก่าเนี่ยถ้าทำเป็นเสกเป็นท่านจะทำอย่างนี้นะเสกปัดซะก่อนนะอ้าวคราวนี้มาว่ากันต่อ คือตะกรุด ที่ผมนำมาให้ท่านชมเนี่ยตะกรุดมหาราชน้อยเนี่ยนะครับ หลวงพ่อท่านม้วนกลึงด้วยบทหิรัญยักษ์ม้วนแผ่นดิน บทนี้มีหลายบทนะที่จะม้วนเนี่ยหิรัญยักษ์หมายความว่าม้วนรวดเดียวเลย อ่าม้วนให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นทีเดียวเลยกลึงทีเดียวเลยแปลว่าพระยันต่างๆคงมั่นไม่คลายไม่ถอนไม่งอนไม่แงนอ่าม้วนเข้าไปพระยันต่างๆอยู่ในตะกรุดครบถ้วนแล้วก็แผ่อิทธิฤทธิ์แผ่อานุภาพออกมา ทีนี้ หิรัญยักษ์ม้วนแผ่นดินนะทำการ ถักเชือกด้วยลายโบราณอยุธยา อาบน้ำว่าน อาบน้ำหมากที่หลวงพ่อท่านฉัน ตอนเสกพระ ตอนเสกของเครื่องมงคลต่างๆตะกรุดนี้จึงออกสีฝาดฝาดนะ เอ๊ะตะกรุดนี้เอ๊ะของทนายชาติถ่ายมาให้ดูนี่ออกสีฝาดฝาดผมดูดิมันสีออกน้ำหมากน้ำว่านใช่ครับเพราะว่าตะกรุดนี้คลุกน้ำหมากที่อาจารย์ท่านเคี้ยวนะตอนเชิญครูตอนปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆนานานะตะกรุดจึงมีสีฝาดฝาดกล่าวบรรยายคุณวิเศษครูบาอาจารย์ท่านกล่าวบรรยายคุณวิเศษของตะกรุดนี้ไว้ถึงหนึ่งร้อยแปดประการใช้ได้สารพัดตะกรุดดอกเล็กนี่นะมหาราชน้อยเนี่ยมีคุณวิเศษหนึ่งร้อยแปดประการ โบราณท่านบอกว่าไอ้หนึ่งร้อยแปดประการ หนึ่งพันเก้าประการเนี่ยโอ้โหฝอยท่วมหลังช้างหมายความว่ามีคุณวิเศษนานับประการถ้าจะบอกถ้าจะทำฝอยในการใช้ท่วมหลังช้างเลยทีเดียวนะท่านจำแนกไว้เป็นสิบหกกลบทสิบหกกลเม็ดโดยสังเขปกลบทที่หนึ่งมีตะกรุดคู่ตัวใครฆ่าไม่ตายนี่เขาเขียนเอาไว้อย่างนี้นะ มีตะกรุดคู่ตัวใครฆ่าไม่ตายผมก็ขออนุญาตนะครับบอกสักนิดหนึ่งว่าถ้าไม่ถึงที่ไม่ถึงคราวอ่าแคล้วคลาดปลอดภัยใครทำอันตรายไม่ได้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะเออมันก็จะไม่ไม่กลายเป็นว่าดูว่าฝืนกฎฝืนกรรมเกินไปสอง มีตะกรุดคู่ตัวเป็นเลิศกว่าคนทั้งหลายนะจะคิดการสิ่งใดก็สำเร็จเสร็จสิ้นสามมีตะกรุดคู่ตัวศัตรูตามมารูดไว้ด้านหลังตามไม่ทันมองไม่เห็นนี่เป็นกลเม็ดที่ใช้กับตะกรุดมหารูด สี่มีตะกรุดคู่ตัวสู้เขาเอาตะกรุดไว้ข้างหน้าแม่แพ้เขาไม่ได้สิเสียท่าเขาไม่ได้เพราะเอาตะกรุดไว้ข้างหน้าห้า ตะกรุดรูดไว้ทางขวานี่จะร้องรำทำเพลงหรือว่าจะพูดจาปราศัยก็เสียงเพราะสนอหูเป็นที่ติดตาตรึงใจหกเป็นตะกรุดที่คู่กับตัวไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรัก เจ็ดขุนนางท้าวพญาโกรธเกลียดเราเพียงใดฆ่าเราไม่ได้โกรธเราไม่ลงเมื่อเห็นหน้าเราแปดจะให้มีลาภมากให้เอาตะกรุดบูชาด้วยดอกไม้หอม นะลาภผลจะเข้ามาหาไม่ขาดสายเก้า แกว่งน้ำให้กิน แกว่งน้ำให้กินคนรักเราทั้งครัวเรือนนี่ผมคิดว่ากลเม็ดตะกรุดเนี่ยที่เขาพรรณนาเนี่ยนะครับน่าจะเป็น เอามาจากคำโบราณอ่ะแกว่งน้ำให้กินอย่างเงี้ยสมัยนี้คุณกินน้ำในตุ่มมันก็ไม่ก็ไม่ใช่นะเออสมัยนี้ก็ต้องดื่มน้ำขวดน้ำจากตู้เย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าตะกรุดเนี่ยมีอานิสงส์ให้คนรักเรานะว่ากันอย่างนั้นดีกว่าสิบถ้าจะให้รักเหมือนแม่เลี้ยงเราให้พรมน้ำให้กินนะสิบเอ็ดให้หญิงรักให้พรมดอกไม้ถ้าเธอหอมรักเราแน่อ่ะเอาตะกรุดเนี่ยไปพรมดอกไม้แล้วก็ยื่นให้ผู้หญิงถ้าผู้หญิงหอมดอกไม้ปุ๊บแปลว่ารักเราแน่ส สิบสอง ขายของถ้าจะให้ขายดีให้เอาขันสำริดเอาตะกรุดทำน้ำมนต์พรมสินค้าจะขายดี สิบสาม วัวควายช้างม้าดุร้ายเอาตะกรุดใส่น้ำให้กินหายดุแลอ้าวแปลว่าสะกดสัตว์ได้ สิบสี่ บูชาที่บ้านคุ้มได้ทั้งบ้านกันโรคภัยโรคระบาดต่างๆ คนในบ้านไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน สิบห้า บูชาที่บ้านเป็นแคล้วคลาด ปลอดภัยคุ้มครองคนทั้งบ้าน สิบหก มีตะกรุดอยู่กับตัวอธิษฐานผลอย่างไรก็สำเร็จเป็นอัศจรรย์ แคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภชนะศัตรูโอ้โหสรรพคุณท่านว่าเอาไว้ถึงสิบหกกลบทสิบหกกลเม็ดเลยทีเดียวก็รวมความว่า ตะกรุดมหาราชน้อยนี่ นี่ผมปิดตำรานะผมจะพูดให้คุณฟังว่าตะกรุดมหาราชน้อยเนี่ยเป็นตะกรุดซึ่งมีคุณวิเศษดุจเดียวกับตะกรุดมหาราชใหญ่ เป็นตะกรุดสุดวิเศษดุจเดียวกับตะกรุดมหาจักรพรรดิตราธิราชแต่เข้าใจว่าที่เป็นมหาราชน้อยเนี่ยท่านถอดกลบทมาถอดวิชาถอดคาถามานะท่านถอดคาถามาเป็นข้อมาเป็นบทเพื่อที่จะไม่ยืดยาวย่นเย่นเยอะจนเกินไปเพื่อที่จะเอามาเขียนลงในแผ่นตะกั่วเป็นตะกรุดดอกเล็ก ถอดกลบทบทสำคัญมาเป็นตะกรุดดอกเล็กเนี่ยเวลาพกพาติดตัวไปไหนมาไหนก็สะดวกกว่าดอกใหญ่ที่จริงอาจารย์ท่านทำตะกรุดมหาจักรพรรดิตราธิราชดอกใหญ่เอาไว้โอ้โหรุ่นแรกนะดอกหนักมาก ยาวสักผมนึกก่อนนะยาวประมาณสักเจ็ดนิ้วอ่ะเป็นอย่างต่ำอ่ะนะแขวนไม่ได้ผมมีบุญได้มานะได้มาหลายดอกเลยนะครับได้มา ในตอนหลังอาจารย์จะดีดศาลาเนี่ยจำได้นะก็เอาไปถวายคืนอาจารย์ นะถวายคืนเพื่อที่จะให้อาจารย์ออกให้กับคนที่มาทำบุญถือว่าเป็นการร่วมบุญกับวัดอีกโสดหนึ่งผมเช่ามาแล้วก็เอาไปถวายคืนกลายเป็นว่าโอ้โหเสียดายอยากจะหยิกแขนตัวเองเหลือเกินตะกรุดมหาจักรพรรดิรุ่นแรกหากันให้ควักเลยเออจากราคาตอนนั้นพันไม่ถึงพันแปดร้อยหรือพันหนึ่งเนี่ย คนหาเป็นหมื่นนะครับตะกรุดมหาจักรพรรดิรุ่นแรกของอาจารย์นะดอกให้ดอกใหญ่ก็เถอะให้หนักก็เถอะคนหากันเป็นหมื่นเป็นหลายหมื่นเลยมีข่าววงในกระซิบว่านักการเมืองท้องถิ่นมีประสบการณ์ เออมีประสบการณ์เรียกว่าโกงความตายยื้อชีวิตมัจจุราชกันอย่างนั้นแหละเอาว่ากันง่ายๆนะก็เลยกลายเป็นของหายากทีนี้ตะกรุดมหาจักรพรรดิตราธิราชอาจารย์บอกทำไม่ไหวเสกก็ยาก ลงพระยันก็ยากการลงพระยันจักรพรรดิตราธิราชอาจารย์ลงเป็นยันมอญซะด้วยซ้ำนะพอลงเป็นมอญเนี่ยคือลงเป็นยันเนี่ยไม่ว่าจะขอมจะมอญเนี่ยนะครับการลงก็จะต้องเป็นลงเป็นกลบทกลเม็ดมีตาหมากลุกลงตามตาหมากลุกมีบางบทลงวนลงเวียนบางบทลงขวามาซ้ายบางบทลงซ้ายไปขวาเนี่ยหลอกล่อกันอยู่นะอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นทำมหาราช พอทำมหาราชก็โอ้โห คนต้องการ นะหมดอีกอาจารย์เลยบอกทำมหาราชน้อยก็คือตะกรุดนี่แหละครับมหาราชน้อยแต่จุดประสงค์จุดใหญ่ใจความการทำตะกรุดมหาราชน้อยเนี่ยนะครับ นอกจากจะคุ้มครองชีวิตดุจเดียวกับมหาราชใหญ่ดุจเดียวกับมหาจักรพรรดิราธิราชแล้วนอกจากจะเน้นด้านชนะอุปสรรคชนะศัตรูเหนือคน เหนือทุกโศกโรคภัยต่างๆแล้วยังเน้นทางด้านเมตตา เน้นทางด้านมหานิยมขีดเส้นใต้คำว่าเน้นเมตตามหานิยมหมายความว่ามีคุณวิเศษทางด้านนี้เพิ่มพูนทวีขึ้นไปอีกท่านต้องการที่จะให้เป็นเมตตามหานิยมเพิ่มด้วยเหตุที่ต้องการที่จะให้ศิษย์ที่เป็นผู้หญิงศิษย์ที่เป็นพ่อค้าแม่ขายศิษย์ที่เป็นนักธุรกิจ ได้นำไปติดตัวนำไปใช้นำไปบูชา เพื่อที่จะเพิ่มพูนเสน่ห์เมตตามหานิยมเพิ่มเข้าไปอีกคุณก็จะเห็นได้ว่าตะกรุดมหาราชน้อยเนี่ยครบเครื่องกันอาถรรพ์คู่ชีวิตอ่านี่ครบมีเมตตาหนุนธุรกิจการค้ามี เสริมเข้าไปอีกจึงกลายเป็นตะกรุดดอกเล็กดอกจ้อยที่ทรงอานุภาพสูงสุดนะถามว่าทำไมอาจารย์ชาติรู้ก็ผมใช้อยู่ตะกรุดมหาราชน้อยเนี่ยเป็นตะกรุดดอกเล็กดอกจ้อยใช้ง่าย ติดตัวง่ายผมก็มีบูชาอยู่ก็ความคับข้องใจอุปสรรคขวากหนามที่จะมีจะเกิดในชีวิตก็มาลายหายสิ้นไป ทั้งยังช่วยหนุนเรื่องลาภผล หนุนเรื่องโภคทรัพย์ชนิดที่เรียกได้ว่าเด่นชัดที่สุดเลยครับตะกรุดมหาราชน้อยหลวงพ่อชำนาญวัดบางกุฎีทองณขณะนั้นนะครับอ้าว ของดีแบบนี้ถ้าท่านอยากได้ทำอย่างไรยังพอมีที่ผมนิดหน่อยนะยังพอแบ่งได้นิดหน่อยถ้าหมดแล้วก็หมดกันหาไม่ได้อีกแล้วนะครับถ้าอยากจะได้คุณกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี คิว อาร์ Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อให้ติดต่อสอบถามกันได้โดยสะดวก คลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
สตูบีทาวินาสันติ
สตูบีทาวินาสันติ
ผมอาจารย์ชาติ ราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ